พูดถึง JOAN MIR นะครับตัวเขาเองนั้นเนี่ยเคยเป็นแชมป์โลก MOTOGP มาแล้วนะครับในปี 2020 ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาขี่ให้กับทางด้านซูซูกิแต่แล้วทางด้านของซูซูกิเองเนี่ยก็มีสภาพปัญหาในเรื่องการเงินนั่นเองครับก็เลยออกจาก MOTOGP ไป เส้นทางของ JOAN MIR นั้นนะครับก็มาบรรจบอยู่ที่กับทีมโรงงาน Honda HRC ในปี 2022 นั่นเองนะฮะซึ่งในปี 2022 นี่แหละเขาได้เป็นคู่หูกับมาร์ค มาเกตนั่นเองนะครับรถที่ใช้แข่งขันก็เป็นรถ RC213V ซึ่งถ้าเกิดเราจำได้นะฮะในปีนั้นเองนะครับแน่นอนฮะทางด้านของ Honda นั้นเนี่ยต้องบอกว่าล้มลุกคลุกคลานเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นควานหาโพเดียมก็ยังไม่เจอนะฮะหนำซ้ำนะครับการแข่งขันเนี่ยไม่จบการแข่งขันก็เยอะไปนะฮะการล้มเนี่ยก็มีให้เห็นจนแบบชินตาไปแล้วโดยเฉพาะมาร์คและก็ JOAN MIR ซึ่งเลยทำให้มาร์คนั้นเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็พักไปอย่างยาวนานเลยเหมือนกันนะครับแต่แล้วแต่รอดนะฮะแต่ละคนก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองนะครับมาร์คเองเนี่ยก็ได้เลือกเส้นทางในปี 2024 มาอยู่กับเกรซินี่ดูคาติก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของมาร์คส่วน JOAN MIR ณตอนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่กับ Honda ต่อไปนะจนมาถึงปีนี้ปี 2025 ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยช่วงเวลาที่ Honda รู้สึกว่าตกต่ำมากที่สุดเลยนะฮะก็คือช่วงนั้นแหละที่ไม่มีมาร์คอยู่ แล้วก็ทางด้านของ JOAN MIR เนี่ยก็ต้องอยู่ไปนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับ Honda เองนะตอนนั้นเนี่ยก็ต้องหานักแข่งนะที่มีฝีมือมาอยู่กับทีมด้วยไม่นั้นเนี่ยมันก็จะตกต่ำยิ่งไปใหญ่อีก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าณตอนนั้นที่เมียอยู่เองเนี่ยก็ล้มแล้วล้มอีกเช่นกันนะฮะ มาปีนี้นะครับเราค่อยๆเห็นวิวัฒน์พัฒนาการนะของทางด้าน Honda นะในการพัฒนาของตัวรถนะครับเขาได้มีการทุ่มเททรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะฮะรวมถึงเรื่องต่างๆให้กับรถแข่งด้วยก็เลยทำให้มันดีขึ้นมาอย่างที่เราเห็นสนามล่าสุดนี้ที่ MOTEGI ประเทศญี่ปุ่นทางด้านของ JOAN MIR เองเนี่ยจบการแข่งขันในวันอาทิตย์เนี่ยได้เป็นอันดับที่ 3 ด้วยนะครับซึ่งในรอบของวันเสาร์ sprint race เนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยก็ทำเวลาได้ดีเหมือนกันนะแล้วก็อย่าลืมนะครับในรอบของ sprint race ถ้าเกิดใครยังจำกันได้อยู่ มาร์คเองเนี่ยกว่าจะแซง JOAN MIR ได้เนี่ยก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าเป็นหมูหมูนะฮะที่จะแซงขึ้นไปได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแข่งขันวันอาทิตย์เองเนี่ยมาร์คเองเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วนะที่แซง JOAN MIR ขึ้นไปในรอบแรกนั่นเองนะครับเพราะเกิดว่าปล่อยให้ไปถึงแบบรอบกลางๆเนี้ยมันจะยากสำหรับมาร์คเหมือนกัน ซึ่งในการแข่งขันล่าสุดเนี่ยที่ MOTEGI ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย JOAN MIR เนี่ยก็สร้างความปิติยินดีให้กับทีมโรงงาน Honda สำเร็จนะฮะตัวเขาเองเนี่ยก็มีความยินดีไปด้วยนะที่คว้า อันดับที่ 3 ไปนะครับกับการแข่งขันที่ MOTEGI แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของ Honda ด้วยนะฮะ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็สร้างความเชื่อมั่นนะฮะให้กับแฟนๆของทางด้าน JOAN MIR และ Honda แล้วนะว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่แล้วแต่รอดนะครับมันก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเหมือนกันนะซึ่งคำวิพากษ์วิจารณ์นี้ JOAN MIR เขาก็รับรู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาก็บอกกันว่าแน่นอนแหละบางทีนั้นเนี่ยไอสิ่งที่ JOAN MIR เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกหรือว่าจบอันดับที่ 3 ที่ MOTEGI เนี่ยอาจจะเป็นเพราะโชคช่วยหรือเปล่าหรือว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันยังไม่มีคู่แข่งมาต่อกรด้วย อันนี้ก็เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันออกมานั่นเองนะครับ MIR เองเนี่ยรับรู้ถึงคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เนี่ยซึ่งตัวของ JOAN MIR เองเขาก็บอกว่าแน่นอนแหละไอ้พวกนี้เนี่ยมันชอบแบบว่าแอบวิพากษ์วิจารณ์อยู่หลังโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าลองดูสิตัวเขาเองนะตอนนี้โฟกัสไปที่ไหนแล้วเมื่อก่อนเนี้ยตัวเขาเองเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ก็หมายถึงว่าแบบว่าลองให้ดูนะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยเขามีผลงานอะไรบ้างประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่ง MIR เขาบอกว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีเช่นกันฮะ หนึ่งในข้อดีก็คือแน่นอนฮะ MIR เขาบอกว่าทำให้กีฬาชนิดนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ไอ้ข้อไม่ดีก็คือมันจะมีผลเสียกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มาโจมตีคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะสำหรับนักแข่งทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีคำวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเลยนะครับ MIR เขาบอกว่าคำวิพากษ์วิจารณ์พวกนี้เนี่ยแน่นอนฮะมันไม่ได้ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าตกต่ำหรือว่าย่ำแย่ลงไปหรอก ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยรู้ดีว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่แล้วก็เขาจะพยายามโฟกัสไปในสิ่งที่ทำแล้วเขาก็บอกว่าแน่นอนหลักเขาไม่เคยลืมนะสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นได้เป็นแชมป์โลกหรือว่าการแข่งขันที่ MOTEGI เป็นอย่างไรก็บ้างตัวเขาเองเนี่ยจำได้ดีว่าทำอะไรลงไปก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับมันก็เป็นแค่คำวิพากษ์วิจารณ์นะที่ทำให้เรานั้นต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะฮะประมาณนี้นั่นเองJOAN MIR เนี่ยยังมีการทิ้งท้ายนะครับว่าพวกที่ชอบวิจารณ์อย่างเงี้ยก็คือพวกที่ชอบแอบวิพากษ์วิจารณ์อยู่หลังโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของทางด้านของ JOAN MIR นั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของทีมโรงงาน Honda จริงๆมาปีนี้เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะดีขึ้นมาเยอะเลยนะสำหรับรถ Honda โรงงานนะฮะ แน่นอนฮะการที่เขามีการทุ่มเทพัฒนามาอย่างเต็มที่นะเพื่อที่จะหาทางเนี่ยให้มันไปให้ได้นะฮะ ก็ณตอนนี้ผมคิดว่าก็ไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะกับการพัฒนาตัวรถ อย่างที่ MOTEGI ล่าสุดญี่ปุ่นเนี่ย sprint วันเสาร์วันอาทิตย์แข่ง main race ทำได้ดีมากๆเลยนะทั้งเวลาแล้วก็อันดับด้วยนะครับแล้วก็JOAN MIR เนี่ยก็สามารถขี่ได้ดีด้วยอันนี้ก็ต้อง ชมเชยเหมือนกันนะฮะสำหรับทางด้านของทีม Honda แล้วก็ทางด้านของ JOAN MIR นั่นเองนะครับ ก็ผมคิดว่า รู้สึกว่าจะไปถูกทางแล้วก็ไปได้ดีกว่าทีมซามูไรอย่าง ยามาฮ่าอีกนะเพื่อนร่วมชาติด้วยกันนะครับก็เนี่ยแหละฮะทางด้านของยามาฮ่าเองก็ได้มีการ ทดสอบไปแล้วนะเกี่ยวกับทางด้านของเครื่องยนต์ V4 นะโดย อากุสโต เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ยังดูแบบยังไงอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมรู้สึกว่านะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกันระหว่าง Honda กับ Yamaha เนี่ย Honda เนี่ยดูเหมือนจะมีภาษีดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย JOAN MIR เองเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาถึงปี 2026 กับทีมโรงงาน Honda ไปแล้วนะพร้อมกับลูก้ามาเรนี่ด้วยนะฮะแต่แน่นอนในปีหน้านั้นเนี่ยปี 2027 เครื่องยนต์มันก็จะ downsizing ลงมาให้มันเล็กลงนั่นเองนะครับก็ต้องไปรอดูนะในปี 2027 นะฮะก็ไม่มีใครตอบได้เหมือนกันนะครับว่าณตอนนั้นเนี่ย Honda จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ทางด้านของ JOAN MIR ยังจะได้อยู่กับทีมโรงงาน Honda ไปด้วยหรือเปล่าในปี 2027 ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะก็ตอบไม่ได้นะตอนนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าจากผลงานที่ทำมาเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของทีม Honda และก็ JOAN MIR ส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ JOAN MIR เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็บอกว่าคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตัวเขานั้นย่ำแย่ลงไปสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวเขาพูดง่ายๆแบบนี้ดีกว่า ก็เป็นข่าวสำหรับ JOAN MIR ในวันนี้นะฮะเป็นข่าวแบบสั้นๆครับก็มาร่วมพูดคุยกันนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแหละคำวิพากษ์วิจารณ์นะมันมีอยู่ทุกที่แหละ นะคนไม่ชอบเราก็เยอะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับในช่องของ MotOGP review นะฮะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับแต่ถ้าเกิดให้ดีที่สุดเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบของ YouTube มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ก็เนี่ยแหละฮะเป็นกำลังใจให้กับช่อง MotoGP ด้วยแล้วกันนะครับจะได้อยู่กันไปอย่างยาวนาน ก็ฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของรถยนต์นะฮะการรีวิวรถยนต์หรือว่าข่าวสารรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูได้นะครับช่องเมนหลักของผมก็คือช่อง Motodrive GP นั่นเองนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าระบบไม่ค่อยนำส่งเลยนะในช่องนั้นนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Motodrive GP กับ MotOGP review 2 ช่องนี้ครับโอเควันนี้ก็มาคุยกันแป๊บนึงนะเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าที่บ้านนั้นมีการก่อสร้างกันอยู่นะมีการเจาะปูนอะไรแบบนี้เสียงมันก็จะดังออกมาหน่อยนะโอเควันนี้ก็คงแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ